Six hundred fifty years of knowledge on these guys.
เราได้รู้จักประวัติศาสตร์
If we put our heads together, we should get out of here in twenty minutes.
จะ เป็นเช่นไร หากนักโบราณคดีต้องเข้าไปอยู่ในประวัติศาสตร์ ซึ่งอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญกว่าตำราเล่มไหนๆสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา spoil เรื่องของ ข้ามมิติเวลาฝ่าวิกฤตอันตราย หรือในชื่อภาษาอังกฤษที่ว่า Timeline แหมชื่อเท่ทีเดียว ซึ่งเป็นหนังเก่าเมื่อปี สองพันสาม ของนักแสดงชื่อดังอย่าง Paul Walker นั่นเอง เรื่องเริ่มต้นขึ้นที่ชายคนหนึ่งล้มลงอยู่กลางถนน โดยผู้พบเห็นก็ได้พาส่งโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง การวินิจฉัยพบว่าเขาเสียชีวิตเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว เมื่อตรวจสอบเหล่าหมอก็พบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายของคนคนนั้น และก่อนตายเขาก็พูดว่าฉากตัดมาในสถานที่ขุดเจาะแห่งหนึ่ง
ฉากตัดกะ
ซึ่งกำลังเรียนวิชาโบราณคดีกันอยู่ ศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ด จอห์นสตันกำลังเล่าเหตุการณ์ในช่วงสงครามหนึ่งร้อยปีตอนที่ฝรั่งเศสบุกตีป้อมลาโรของประเทศอังกฤษ ก่อนที่อังเดรมาเรกหนึ่งในผู้ช่วยจะเสริมว่าที่ฝรั่งเศสสามารถบุกตีป้อมลาโรกแตกได้ เพราะว่าทางฝั่งอังกฤษได้ประหารตัวประกันที่ชื่อเลดี้แคลร์ซึ่งเป็นหนึ่งในน้องสาวของแม่ทัพอาร์โนเดเซอร์วอลซึ่งเป็นผู้นำการบุกในครั้งนั้น นั่นทำให้ทหารฝรั่งเศสฮึกเหิมพร้อมกับบุกทะลวงอย่างบ้าคลั่งด้วยแรงโกรธแค้น ในตอนกลางคืนที่บ้านของศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ด คริส จอห์นสตัน ลูกชายของศาสตราจารย์กำลังคุยกันถึงเรื่องความรักของคริสกับเคท เอริกสัน โดยเอ็ดเวิร์ดได้บอกว่าหากเคทต้องเลือกระหว่างคริสและโบราณคดี รับรองว่าคริสต้องแห้วแน่ๆ รุ่งขึ้น คริสได้มาหามาเรกที่กำลังซ้อมยิงธนูอยู่บริเวณที่ขุดเจาะ ทั้งสองได้ถกกันถึงปัญหาความรักของคริสและทัศนคติที่มีต่อสิ่งของเก่าแก่ ซึ่งคริสบอกว่าตัวเขาไม่ชอบของโบราณ เพราะจะนึกถึงแต่ตอนที่พ่อกับแม่ต้องเลิกกัน ก่อนที่มาเรกจะพาคริสไปดูโลงศพหินอายุหกร้อยปีที่เขาค้นพบ ซึ่งหินมีรูปร่างเหมือนคนคู่หนึ่งกำลังจับมือกันอยู่ มาเรกบอกว่าแปลกมากสำหรับคนในยุคนั้น แถมสภาพของหินของศพชายหนุ่มยังมีหูเพียงข้างเดียว มาเรกบอกคริสต่อว่า โบราณคดีทำให้คนเราได้รู้ว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ทั้งหมดมีเรื่องราวที่มาที่ไป และช่วยให้เข้าใจว่าเรากำลังจะไปที่ไหน พวกเราคือผู้สร้างประวัติศาสตร์ เสียงหวูดดังขึ้น มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุหินถล่มจากการขุดเจาะ ทีมงานทั้งหมดได้ไปยังหลุมบริเวณที่เกิดเหตุ โดยเคทกับมาเรกเป็นสองคนแรกที่หย่อนตัวลงไป ที่นั่นเคทและมาเรกได้เจอกองเอกสารกับเลนส์แว่นตาอันหนึ่ง ซึ่งไม่น่าจะเป็นของที่เกิดขึ้นเมื่อหกร้อยปีก่อนได้ ทั้งสองนำมันขึ้นมาตรวจสอบ ก่อนจะพบว่าเอกสารที่ทั้งคู่เจอนั้นเขียนว่าช่วยด้วย อี เอ จอห์นสตัน ทั้งหมดยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่ เพราะศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดเพิ่งจะไปทำธุระที่บริษัทแห่งหนึ่งที่ชื่อ ไอ ซี ที ในนิวเม็กซิโกเมื่อสองวันก่อนเอง คริสเป็นกังวลอย่างมากจึงรีบติดต่อหาศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดในทันที ที่ปลายสายบอกว่าจะส่งเครื่องบินมารับทีมงานทั้งหมดเพื่อไปเจอกับศาสตราจารย์ ที่บริษัท ไอ ซี ที เจ้าหน้าที่ที่ชื่อสตรีเวนเครเมอร์ได้บอกกับทุกคนว่าที่ ไอ ซี ที นี้กำลังพัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุในชั่วพริบตาได้อยู่ ซึ่งในตอนนี้ได้ก้าวหน้าไปจนถึงขั้นที่สามารถย้ายวัตถุจากห้องแลบที่นิวเม็กซิโกไปยังปลายสายที่เมืองนิวยอร์กได้แล้ว โดยใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่สิ่งที่น่าสงสัยก็คือ ในช่วงเวลานั้นสิ่งที่ถูกเคลื่อนย้ายไปไปอยู่ที่ไหน ผลการทดลองโดยการส่งกล้องถ่ายวิดีโอไปพบว่ากล้องนั้นได้ไปอยู่ในป่าแห่งหนึ่งใกล้กับเมืองแคสเซิลการ์ดของประเทศฝรั่งเศสในปี หนึ่งสามห้าเจ็ด แต่คริสก็สงสัยอีกว่าทำไมจึงต้องส่งแว่นตาและเอกสารของศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดไปยังยุคนั้นด้วย โรเบิร์ต โดนิเกอร์ ประธานหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท ไอ ซี ที ได้เดินเข้ามาในห้องและบอกว่าในตอนนี้ศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดอยู่ในปี หนึ่งสามห้าเจ็ด นั่น และต้องการให้คนที่เหลือตามไปช่วยศาสตราจารย์กลับมา เนื่องจากเจ้าหน้าที่ของบริษัทไม่มีใครที่มีความรู้ในวิถีชีวิต รวมถึงวิธีการตีสนิทและภาษาของคนในยุคนั้นเลย และได้บอกอีกว่าจะให้เจ้าหน้าที่ที่ชื่อแฟรงก์ กอร์ดอนตามพวกเขาไปด้วย ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า คริสเข้าไปถามกอร์ดอนว่าทำไมพ่อของเขาจึงเข้าไปติดอยู่ในช่วงเวลานั้นได้ กอร์ดอนบอกกลับว่าพวกเขาพลัดหลงกันในป่า และจำเป็นต้องรีบกลับอนาคตแล้ว พ่อติดดีกว่าพวกคุณติดละสิ พูดแบบนี้ก็อึ้งไปเลยสิครับ กอร์ดอนผละออกมาและบอกกับทุกคนให้เปลี่ยนไปใส่เสื้อผ้าของยุค หนึ่งสามห้าเจ็ด ที่พวกเขากำลังจะวาร์ปไป พร้อมทั้งแนะนำนาวิกโยธินอีกสองหน่อที่ไปด้วย ซึ่งก็คือบิลมาเรโตและจิมมี่โกเมส จอร์จสเติร์น ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของคริสและมาเรก รีบเข้ามาบอกถึงความน่ากลัวของเครื่องย้ายมวลสาร ว่ามันจะทำการแยกร่างเหมือนกับการส่งแฟกซ์และไปสร้างร่างใหม่ที่ปลายทาง ซึ่งนั่นทำให้ฟรองซัวดอนเทลเกิดความกังวลที่จะไป แต่มาเรกก็ได้บอกว่าฟรองซัวพูดภาษาฝรั่งเศสได้คล่อง ในขณะที่คนอื่นพูดได้เพียงงูงูปลาปลา ก็เลยอยากให้เขาไปด้วย ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เข้ามารุมกดดันฟรองซัวกันหมด ก่อนที่คริสจะบอกว่าให้ฟรองซัวตัดสินใจเอง สุดท้ายฟรองซัวก็บอกว่าถ้าเป็นพ่อของคริสก็คงช่วยเขาเหมือนกัน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจไป ก่อนวาร์ปโดเนเกอร์บอกว่าพวกเขามีเวลา หก ชั่วโมง ก่อนที่แบตเตอรี่นำทางจะหมดลง หากกดที่จี้แล้ว พวกเขาก็สามารถกลับมาได้ทุกเมื่อเลย เมื่อวาร์ปมายังอดีต พวกเขามาโผล่ที่ลำธารแห่งหนึ่ง ในขณะที่กอร์ดอนนำทุกคนเพื่อไปตามหาศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ด ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหนีมาทางพวกเขา กอร์ดอนจึงรีบให้ทุกคนหาที่หลบ แต่โกเมสและมาเรโตก็หลบไม่ทัน ดังนั้นโกเมสจึงถูกทหารฝรั่งเศสฟันตายคาที่ ในขณะที่มาเรโตวิ่งหนีไปได้ไม่ไกล ก็โดนยิงธนูเข้าใส่ เขารีบหยิบระเบิดมือที่แอบพกมาด้วย พร้อมถอดสลักเพื่อที่จะปาใส่ทหารฝรั่งเศสคนนั้น แต่ก็ไม่ทันเพราะว่าโดนธนูยิงใส่อีกดอกซะก่อน เขาจึงรีบกดจี้เพื่อที่จะกลับไปยังปัจจุบัน แต่ระเบิดมือที่เขาปลดสลักแล้วก็ไปกับเขาด้วย และนั่นทำให้เกิดระเบิดอย่างรุนแรงในห้อง จนทำให้เครื่องวาร์ปที่ใช้เดินทางมาเกิดความเสียหายอย่างหนัก จนใช้การไม่ได้ไปพร้อมกับทุกคนที่อยู่ที่นั่น ก็กระเด็นกระดอนไปยังคนละทิศคนละทาง บอกสิว่าคุณมีแผนสำรองนะ สเติร์นเข้ามาหาเรื่องกับโดนิเกอร์ เพราะเขาเห็นว่าในตอนนี้เครื่องวาร์ปพังเสียหายอย่างหนัก เออ เรามีแผนสำรอง โดนิเกอร์ตอบกลับไปในทันที เรามีเวลาซ่อมเพียง ห้า ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นในการซ่อมเครื่องก่อนที่แบตเตอรี่จะหมดลง ฉากตัดกลับมาในอดีตที่พวกคริสวาร์ปมา มาเรกยอมเป็นตัวล่อทหารฝรั่งเศส ให้เพื่อให้คริสกับเคทหนีรอดไปได้ พอคนที่เหลือมารวมตัวกัน ฟรองซัวก็เกิดสติแตกและพยายามที่จะกดจี้เพื่อวาร์ปกลับ ก่อนที่ทั้งหมดจะกล่อมให้เขาอยู่ต่อ มาเรกที่กำลังหนีก็เข้ามาหลบในโพรงไม้แห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาได้พบกับหญิงสาวคนเดิมที่เจอในตอนแรกที่เพิ่งมาถึงที่นี่ ก่อนที่ทหารอังกฤษจะตามมาจนทำให้เกิดเหตุตะลุมบอนกันระหว่างทหารฝรั่งเศสและทหารอังกฤษ มาเรกจึงอาศัยจังหวะนั้นรีบพาหญิงสาวหนีออกมา พอวิ่งหนีมาเจอกัน ทั้งหมดจึงได้หนีต่อไปจนถึงหมู่บ้านแคสเซิลการ์ด จากสภาพการก่อสร้างที่เห็น ทุกคนจึงรู้ว่าวันนี้คือวันที่แคสเซิลการ์ดถูกตีแตกพอดี กอร์ดอนจึงให้รีบหาศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดให้เจอเพื่อจะได้รีบกลับไปยังปัจจุบัน ในขณะที่กำลังตามหาศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดอยู่นั้น พวกเขาก็โดนจับโดยทหารอังกฤษ และถูกพาไปเจอลอร์ดโอลิเวอร์ผู้นำของที่นี่ ลอร์ดโอลิเวอร์ถามมาเรกว่าทำไมสำเนียงการพูดแปลกๆล่ะ เขาตอบว่าเขาเป็นคนสกอตแลนด์ ลอร์ดโอลิเวอร์จึงบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนสกอตแลนด์มาที่นี่คนหนึ่ง ซึ่งเขาหมายถึงศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดนั่นเอง มาเรกจึงบอกว่าคนคนนั้นคืออาจารย์ของพวกเขา แต่ลอร์ดโอลิเวอร์จึงถามฟรองซัวต่อว่าชื่ออะไร หลังจากรู้ชื่อลอร์ดโอลิเวอร์จึงฆ่าฟรองซัวในทันที และจับคนที่เหลือไปขังบนห้องใต้หลังคา พวกเขาได้เจอกับศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดที่นั่น ศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดเล่าว่าเขาโดนจับโดยทหารอังกฤษในโบสถ์ และเพื่อเอาตัวรอดจึงเสนอลอร์ดโอลิเวอร์ไปว่าจะทำไฟกรีกเพื่อใช้ต่อสู้กับทหารฝรั่งเศสให้ และนั่นทำให้เขายังมีชีวิตรอดอยู่ได้ กอร์ดอนบอกต่อว่าทุกคนสามารถใช้จี้หนีได้ในบริเวณกองฟางกลางหมู่บ้าน เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นที่โล่ง เคทจึงเสนอตัวว่าเธอจะปีนออกไปเพื่อหาทางปล่อยทุกคนออกจากห้องขังเอง เพราะเธอตัวเบาที่สุด ตอนแรกคริสก็ไม่ยอมให้เคทออกไป ก่อนที่เธอจะตอบรับเขาแบบนี้ พอปีนหลบเข้ามาได้ เธอก็รีบปลดล็อกห้องขังให้ทุกคนออกมา มาเรกบอกให้ทุกคนรีบไปก่อนโดยที่เขาจะตามไปทีหลัง แต่จริงๆแล้วเขาตั้งใจจะไปช่วยหญิงสาวที่เขาเจอในตอนแรก พอช่วยเธอออกมาได้ทั้งคู่จึงรีบหนีออกจากหมู่บ้าน ในขณะที่พวกคริสซึ่งไปถึงกลางหมู่บ้านได้สำเร็จก็พบว่าจี้ไม่ทำงาน กอร์ดอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ทั้งหมดถกเถียงกันไม่ทันจบก็ต้องรีบหนี เนื่องจากเจอทหารอังกฤษได้ออกตามล่าพวกเขาซะก่อน กอร์ดอนกับศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดก็พลาดท่าและถูกจับตัวไปได้ ในขณะที่คริสกับเคทหนีรอดไป มาเรกบอกหญิงสาวที่เขาพาหนีมาด้วยโดยการล่องมาทางลำธารว่า ป้อมลาโรกจะแตกในค่ำคืนนี้ เธอบอกกลับว่า คงมีแต่ผู้วิเศษหรือคนโง่เท่านั้นที่จะบอกแบบนี้ได้ ในกรณีของมาเรกคงเป็นคนโง่มากกว่า ข้ายอมเป็นคนโง่ ขอเพียงทำให้เจ้ายิ้มออก แหม คุณมาเรก ในขณะที่มาเรกมัวแต่จีบหญิงสาวอยู่นั้น ทั้งสองก็ถูกช่วยไว้ได้โดยทหารฝรั่งเศสที่ลาดตระเวนผ่านมา เขาจึงได้รู้ว่าคนที่ตนช่วยเหลือมานั้นคือเลดี้แคลร์ ผู้ที่จะถูกฆ่าตายโดยทหารอังกฤษในป้อมลาโรกนั่นเอง หลังเดินทางมาถึงที่ค่ายของทหารฝรั่งเศส มาเรกก็ได้พบกับอาร์โนล เดเซอร์วอลซึ่งเป็นพี่ชายของเลดี้แคลร์ เขากล่าวขอบคุณมาเรกที่ช่วยพาน้องสาวของตนกลับมา มาเรกจึงขอตัวกลับไปที่ลาโรกเพื่อไปพบกับเพื่อนๆของเขา พร้อมทั้งกำชับให้อาร์โนลดูแลเลดี้แคลร์ไม่ให้คลาดสายตา อย่างน้อยที่สุดก็ในคืนนี้ ระหว่างทาง มาเรกก็ถูกจับเป็นเชลยร่วมกับพวกศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดและกอร์ดอน โดยเซอร์วิลเลียมเดเคอร์หรือวิลเลียมเดเกอร์ อดีตเจ้าหน้าที่ ไอ ซี ที ที่โดนกอร์ดอนทิ้งเอาไว้เมื่อครั้งอดีต ด้วยความแค้นเขาจึงฆ่ากอร์ดอนในทันที ก่อนจะเล่าว่า ยิ่งทำการย้ายข้ามมิติมากครั้งเท่าไหร่ ร่างกายก็จะยิ่งเกิดความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเท่านั้น โดยสำหรับเขาแล้ว ถ้าวาร์ปอีกครั้งก็คงจะไม่รอด จากนั้นเขาก็โยนจี้ห้อยคอของกอร์ดอนที่ยื่นมาได้ทิ้งไป แต่ตัวเองยังคงแอบเก็บจี้ของมาเรกที่ยื่นมาได้ไว้ คริสกับเคทที่หนีมาได้ก็ตัดสินใจที่จะกลับไปช่วยพวกศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ด โดยเคทเสนอว่าให้ลอบเข้าไปทางอุโมงค์ลับใต้ดินที่อยู่ในโบสถ์ของป้อมลาโรก เพราะที่นั่นพวกเขาจะไม่โดนพบโดยทหารอังกฤษ ทั้งคู่จึงรีบเดินทางไปที่โบสถ์เพื่อขอความช่วยเหลือในทันที ที่ห้องใต้ดินของโบสถ์ เคทและคริสก็ช่วยกันทำลายกำแพงส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นทางลับเชื่อมไปยังป้อมลาโรกที่อยู่บนเนินเขาข้างๆของโบสถ์ พร้อมกับให้คนไปตามอาโนมาที่นั่นในทันที พลบค่ำเมื่อถึงป้อมลาโรก เดกเกอร์ก็บอกให้ศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดและกอร์ดอนทำการสร้างไฟกรีกตามที่ได้สัญญาเอาไว้ พอใกล้ถึงเวลาปะทะกัน ไฟกรีกก็เสร็จพอดี ทั้งสองจึงทำการยิงทดสอบไปยังที่ตั้งกองทัพของทหารฝรั่งเศส และนั่นก็ทำให้ไฟไหม้ลุกแบบไม่หยุด ไม่ว่าจะใช้น้ำหรืออะไรก็ไม่สามารถดับลงได้ แต่ทางฝรั่งเศสก็ไม่ยอมและทำการเปิดศึกทันทีก่อนที่ทั้งสองฝั่งจะเริ่มทำการรบเต็มรูปแบบ พออาร์โนลมาถึงโพรงที่คริสและเคทขุดเอาไว้ ก็พอดีกับเวลาที่ทหารอังกฤษซึ่งได้จับตัวเลดี้แคลร์มาได้ในตอนที่เธอเดินทางมายังค่าย โอลิเวอร์ก็ทำการขู่ทหารฝรั่งเศสว่า ถ้าทำการบุกที่นี่ต่อไปเลดี้แคลร์ก็จะโดนลูกหลงไปด้วย มาเรกที่อยู่ในป้อมก็ไม่เข้าใจว่าทั้งนั้นที่ตนได้ส่งเลดี้แคลร์ไปอยู่ในความคุ้มครองของทหารฝรั่งเศสแล้วแท้ๆ ทำไมยังถูกจับไปได้อีก ศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดก็บอกว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ มาเรกจึงรีบขู่ให้โอลิเวอร์ปล่อยตัวเลดี้แคลร์ซะ ไม่งั้นเขาจะทำการเผาคลังแสงในทันที แต่เดกเกอร์ก็บอกโอลิเวอร์ว่าถ้ามาเรกทำอย่างนั้น ตัวเขาและเลดี้แคลร์ก็จะตายไปด้วยกัน ดังนั้นมาเรกจะไม่ทำอย่างนั้นหรอก มาเรกไม่เชื่อจึงทำการจุดไฟในทันที และทำให้คลังแสงเกิดระเบิดแบบนี้ แรงระเบิดทำให้เกิดหลุมทะลุไปยังโพรงที่คริสและเคทขุดเอาไว้ อาร์โนจึงรีบพาทหารบุกเข้ามาในป้อมลาโรสทันที คริสรีบเข้าไปช่วยศาสตราจารย์เอ็ดเวิร์ดที่อยู่บริเวณคลังแสง และมาเรกก็รีบขึ้นไปช่วยเลดี้แคลร์ที่อยู่บนกำแพงป้อม เขาต่อสู้กับเด็กเกอร์ที่หวังจะปลิดชีพเลดี้แคลร์จนตัวเองต้องถูกตัดหู และเขาก็ได้รู้ว่าเป็นตัวเขาเองที่อยู่ในโลงศพหิน ก่อนที่จะฮึดสวนกลับไปฆ่าเด็กเกอร์ได้สำเร็จ เขาเอาจี้ออกมาจากศพของเด็กเกอร์และโยนให้คริส โดยเขาบอกว่าตัวเขาเองจะอยู่ที่นี่และให้พวกคริสรีบกลับไป ทั้งสามคนจึงรีบตรงไปยังพื้นที่โล่งในทันที เวลาผ่านไป ทั้งสี่ก็กลับไปทำงานขุดเจาะของตน ที่หลุมศพของชายหนุ่มหูเดียว พวกเขาก็พบข้อความข้างหลุมศพเขียนไว้ว่า อังเดรมาเรก พร้อมกับภรรยาสุดที่รักแคลร์ พ่อแม่ที่รักของแคทเธอรีน คริสโตเฟอร์ ฟรองซัว ถึงเพื่อนๆที่ช่วยชีวิตผม ผมได้เลือกชีวิตที่แสนสุดวิเศษ ชาตะ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มรณะ หนึ่งสามแปดสอง